นั่นคือเอิ้นว่าภู ตะลึกคึกพี่น้อง ที่อยู่เมืองคนคำแขวงขมวนเฮาตอนเช้าๆนะนี่ผู้แซ่ผู้สาวมันก็จะไปให้ไปสวนได้พี่น้อง นั่งรถไถนี่เต็มกันทางหน้านี่เต็มผู้แซ่ผู้สาวทางนั้น
ก็อันนี้เนาะ
นี่ได้พี่น้อง ได้แต่หัวนะ โตมันจะโตยังกินหรือว่ามันขาดออกไปเลยวะ
หาสูง
จะเห็นหอยตัวมัน หนูวายตัวกระหอกมากัดกินต้น เออก็จะเรามาจอมยิงอยู่ร่มนะ นี่ โตแล้วกินพี่น้องนี่นะ
บ่
ป้า เหลือแต่หัวนี่เนาะ
เหลือแต่กะโหลกให้
ส่องมาดู ทักทายสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภสกลเดอร์สวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พวกเราว่าสิเดินทางไปภูตะลึกคึพี่น้อง เพื่อจะไปยามกับดักหนูที่พานแดงพร้อมกับพานใหญ่เพิ่นใส่ไว้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ค่อยบ่ได้ไป เพราะว่าหากมาแต่ปักสันเนาะมื้อนี้ว่าสิไปยามน้ำเพิ่นเบิ่ง ซึ่งว่ามื้อนี้ก็มีทางทีมงานผู้หญิงเพิ่นแน่ไป เอาแคมพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศเป็นจังได มื้อนี้พี่น้องเอ้ยทีแรกค่อยว่าจะไปนำรถไถนะ แต่ว่า มีป้าเพิ่นกำลังว่าสิไปเอาแคมหรือว่าดอกหญ้ามา ขายประมาณสิบสองโมงผมจะได้มาก็เลยสิไปนำรถจักรเอา ไป
ไปไหม
ระวังได้มันดีใช่ได้ รถไถนี่ก็มาจากเมืองไทยพุ่นนะพี่น้อง
เอามาหมด
บ้านเหือนเขาเจ้าก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมพี่น้อง สไตล์แบบผู้ไทยพี่น้องทางนี้นะ ผู้ใดทุกคน ภูที่เราจะไปยามกับดักสัตว์บ่ดีก็คือกับดักหนูเนาะ พูนภูตัวเขาเห็นนั่นแหละนั่นคือเอิ้นว่าภู ตะลึกคึกพี่น้องที่อยู่เมืองคนคำแขวงขมวนเฮา เอาไปเบิ่งไปนั่นนำกันเอามื้อนี้สิมานบ่ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่เย็นเย็นเลยทุกคน เอาช่วงนี้ประมาณอยู่แปดเก้าองศาถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ได้เข้าป่านะ แต่ว่าห่างหายจากการเข้าป่านี่โดนโดนเลย เพราะว่าบ่แม่นอย่างดอกอากาศหนาวแล้วก็ลมเนาะ ช่วงฟ้าลมเขาก็บ่อยากเข้าป่าปานใดเนาะย่านต้นไม้มันหักมันอันนั้นแน่แล้วก็หนาวแน่ เดี๋ยวมื้อนี้เป็นมื้อแรกในเดือนนี้แหละ ที่เข้าป่า หรือว่าตอนเช้าๆนะนี่ผู้แซ่ผู้สาวมันก็จะไปให้ไปสวนเลยพี่น้อง นั่งรถไถในเต็มกันทางหน้านี่เต็มผู้แซ่ผู้สาวทางนั้น บางคนก็ไปหาจี้แขมมาขายพี่น้องเพราะว่าส่วนนี้ก็จะซื้อแขม แต่ว่าราคาแขมอยู่ในอัน เมืองคุณคามนี่คือกว่าอยู่ทางคุณ อ่าตัวขี้ฝุ่น <laughs> เดี๋ยวป้ากับไปตู้เพื่อนนี่ไปเอาแขมพี่น้อง ก็เลยพูดอะไรประมาณเที่ยงวันประมาณสองโมงหนึ่งโมงพอจะสิเมื่อเอาข้าวมากิน เบ้าตันก็เลยได้ขี่รถจักรนำก้น ที่แรกว่าจะไปนะเพื่อนแต่ว่าได้ไปเถอะ
ขึ้นเหล่านี้เนาะ
เป็นบ้าน
เออ
ในตู้นี่เรามาเอาแคมเนาะ
เออ
กับปลานี่
หาขายเด้อ
นี่ ได้จากห้าหกสิบโลแล้วมันนี่เนาะ
โอ้
โลละสามพันพี่น้องเอ้ย สิบโลก็สามสิบโอ้ยราคากันนะ
นี่น่ะดอก
เห็นไหมเจ้าขึ้นขึ้นเราดิ เราจะพยายามกับดักหนูเขา นี่ได้พี่น้องเอ้ย ในตู้กับป้าเพื่อที่มาเอาอันแคมนี่ไปขายนะ นี่โลหนึ่งสามพันกีบโลดิบ นี่ได้ทุกคนเลย นี่เป็นแคมที่ประชาชนเขาจะมาเอาไปขายนะ แถวนี้ถือว่ามุ่นไปเลยเขาจะมาเอา เดี๋ยวแคมช่วงนี้ก็จะกำลังรับซื้อแถวนี้ หลายหลายนะ ขึ้นไปตามห้วยตามผานะพี่น้องยามกลับจากหนูมันนี่ก็ได้ ว้าแต่ท่อนไม้เก้าก็จะ ได้เอามือเฮ็ดอัน ตั้งนั่งพี่น้อง เดี๋ยวเลย
ก็คือ
บ่ถึกซ้ำ
ว่ายังเห็นหอนหนูวันนั้น เรียนเอา
อ๋ออันนี้ โอ้ดิ กับดักเอาใส่ไว้ที่ได้ จุดนี้เลย โบราณสัก
เดี๋ยวเสร็จตอนซ้าย
เบื้องหลังไม่
ซ้าย
โอ้ยเป็นห้วยยาว เลิกหลังนี่ โบราณวะ โบราณอีกหลังนี่ก็ได้ ปีนไปตามสันห้วยอันนี้เนาะ สายห้วยไหลมันก้อนหิน เห็นแล้วเลย ไอ้เรื่องวะ เรียบร้อยปะ ฮะ
แจ้บ่
โตเลยก็ เอา เรียบร้อยเนาะหลังนี้เนาะ นี่พี่น้อง ก็เล่นน้อยหนึ่งตัวนะนี่
ที่กระแต
ฮะ
เออกระแต
กระแตปะ แต่น้อยเนาะ
แต่ตะลิน
หิวเลยตัวนี้เนาะ
โอ้ตัวนี้ยังเสียกว่าได้
แม่นะ
ดีเลย
ปีนไปตามต้นไม้เนาะ <laughs> ต้นไม้หักแล้วก็ปีนไปเลย อึบ โบราณอีกหลังก็ได้ ทุกคนถือว่าตอนนี้เราเดินทางมาฮอดครึ่งภูแล้วพี่น้อง เมื่อยเมื่อย เพราะว่า ทางนายพรานเฟอร์นิเซอร์ขึ้นไปตามห้วยนี่เลยพี่น้อง อู้น่ะจำเทิงมาเลย ที่ต้องใส่รองมือมาเมื่อนี้คือหนาวแห้งพี่น้องฟ้าลมโลกแท้ลมว่า ก็ปลาช่วงนี้ต้องระมัดระวังเลยพี่น้อง เพราะฟ้าลม ไปเราจะเดินทางต่อ พักนี้ก่อนนี่ลืมแล้ว
เพื่อจะแก้เลยครับ
ปลาเกลือกระแต เออเอาไปกับแจ้วอ่ะ อืม ปลาเขือกระแตหรือว่าทักแท้ เรายามมาได้แล้วจากหลังเราประมาณสิบปลายหลังเนาะ
สิบปลายเกือบที่หอดเศร้าเลย
หัก เกือบที่อดสาวได้กระเลนสองตัวพี่น้อง
บ่เสือคือหันแม่
เออดิ
บางตัว
ตัวกระเลนน้อยนี่ <laughs> กับดักเขาใส่จากหลังก็
หกสิบ
หกสิบหลังพี่น้องเลย
ยังพันเขิง
เงี้ยพระเครื่องพูดเลย ยาวขึ้นไปเทิงคนนี้เอาลุยต่อ
จะตามผู้ไปพูดอะไรแบบนี้
ตามรอยผูไปใช้พักนั้นบ่นี่ เอาได้ อ๋อตัวพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นหูเข้าไปเลยนะ นะ เป็นหูไปเทิงเข้าไปเลย น่าจะเลิกอยู่เข้าไปไหนได้ อย่างเรื่องนั่นบ่
แล้วให้ผู้แพ้ซ้อมสถิติ ที่เอาไป
ต่อ ตัวนี้เป็นบอลกระเจ้าเลื้อยไม้เก้าเลย เป็นโดกหลายปีแล้ว บัดนี้ลงห้วยบัดนี้นะ ลงย่าได้ขึ้นห้วย
ลงห้วย
<laughs> บัดนี้ลง
ลงลง
ลงในสีสบายก็ขึ้นอยู่
ลงไปจุดจำช่วงนี้ หลังนี่ก็ยังทำ
อืม
ชื่อเขื่อนครับ
หลังนี้ก็โบราณพี่น้อง เอาแกบมาหุยไว้ นี่ทุกคน ตัวเฮาขึ้นภูวังยาคือภูนั้นนะ เราสามารถแนมเห็นเบิดเลย เขตบ้านกลางเมืองคูนคำ ถือพูดอะไร เขียวๆนั่นคือสวนกล้วยจีนนะ เราจะพยายามต่อไป เป็นภูน้อยที่สอง ไปต่อ เดี๋ยวเลย
ไหว
ซอกซอกตัวมันไหม อ๋อพี่น้องตัวนี้
รถตัวกินก็หัน
หมูมันกัด
ได้แต่หัวตัวนี้นะ
ไหวกัน
โอ้หนูวายเขาได้เบิ้ง
โอ้ มันสายนี่เนาะ
นี่ได้พี่น้อง ได้แต่หัวนะ
ไม่ได้กิน
โตมันจะโตยังกินหรือว่ามันคาดออกไปเร็ว
หาโต
หามาดู
ลากออกไปทางเลยเลย
โอ้โหเธอมันดิ้นออกไปได้นี่
โจนเลย
เห็นปะ
เดี๋ยว
อืม หนูวายครั้งนี้นะหลัง
ติดยัง
เบิ่งดูเป็นตัวยังกินอัน นี่
ก็
หนูวายตัวเดียวก็มีแนวมากินซะพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าอย่าบอกไปยัง ลายามไปต่อ
มีเวลาเรียนนะเออ
เหลือแต่หัวไว้ให้เบิ่ง
ขึ้น เดี๋ยวนี้ โอ้ยถูกไหม
อย่างเรื่องอะไรนะ
ไม่ได้
ฮะ
เด็ด
โบราณนี่เออโบราณอะไรกันเลย ทุกคนเลย ตัวนี้เป็นจุดที่เขาจะมาอ้อยยิงนะ จะเห็นหอยตัววัน หนูวายตัวกระหอกมากัดกินต้น เออก็จะเรามาจอมยิงอยู่ร่มนะ จุดบนก็จะนั่งยิง อ๋อ เนาะ นี่ได้บอลซุ่ม โอ้เอา ตองกล้วยตองอะไรมาให้เป็น <laughs> คุณนะนั่งจุกมกอยู่หัน บอลอ้อยเราจะพุทธพักมาแล้ว
คือนั่นนี่
หลังนี้หมานะพี่น้อง หนูแล้วหนูฟานหนูท้องขาว
กวาง
หนูฟานเนาะ เห็นได้หลังนี่
เหลือแบบนี้
โอ้ กับลั่นละลาเนาะ แต่บ่ได้หนูพี่น้อยหลังนี่ ไป ลั่นซื่อๆ
เอากาบมันหั่นดิ
ฮะ
เอากาบมันหั่นหลอกแล้วบีบมันหักลงอันนั้น
นี่แหละ
บีบเอากาบมัน
อืมใครอยู่ มีน้ำ เดี๋ยวเลิศหลังนี้เห็นปะ
โอ้ยเลยล้างเลยเป็นเนี่ย
โอ้ ลั่นก็ นี่ ตัวแล้วกินพี่น้องนี่นะ
บ่
ป้าเถอะ เหลือแต่หัวนี่เนาะ
เหลือแต่กระโหลกให้
ส่องมาดู เครื่องมันก็ยังนี้ป่ะ
อืม
เออ
มีความมัน บ่
รังใดก็มีตัวสัตว์มากินก่อนพี่น้อง ที่จริงหลังนี้หันได้เลย แต่ว่ามันเหลือไว้ให้แต่เศษเนื้อน้อยเดียว <laughs> โอ้ย ตายแล้วนั่นนี่
สองหลางละเฮ็ดจังได๋
เอายามาทำสิห่างกับดักไว้มองเขาอีกบัด ทุกคนถือว่าการมายามกับดักหนูของเรานี่คือ ได้ประมาณสองสามตัวเนี่ยนะทุกคน ก็เป็นหนูน้อยแล้วก็โตกระเลนแน่ สุดหลายมันมีตัวสัตว์มากินก่อน แล้วก็เราก็สิได้กลับก่อนเพราะว่าทีมงานเราเพิ่นสิไปจี้แขมไปขายต่อ แต่ค่อยสิได้เดินทางกลับก่อน เอาละพี่น้องไปเจอกันอยู่พุ่นแหละสายน้ำไห้มื้อนี้ สายน้ำไห้สายน้ำหินบูนมื้อนี้